ครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องตัวอย่างผู้ป่วยที่น่าสนใจ เป็นผู้หญิงไทยอายุ เจ็ดสิบสอง ปีมาโรงพยาบาลด้วยเรื่องอาเจียนมาก ไม่เวียนศีรษะไม่ปวดศีรษะ ปัสสาวะอุจจาระปกติดี ไม่มีท้องเสีย ไม่ปวดท้อง มีแต่อาเจียนอย่างเดียว ไม่มีไข้ ไม่มีโรคประจำตัว ไม่เคยแพ้ยา ไม่ได้กินยาอะไรประจำนะครับ ไม่ ไม่มีปัสสาวะบ่อย ไม่ได้หิวน้ำนะครับ แต่ว่าน้ำหนักลดไปหนึ่งเดือนประมาณเจ็ดกิโล แต่ว่ายังรับประทานได้ไม่ได้เบื่ออาหารแต่น้ำหนักลดเอาลดเอานะครับ ต่อมาโรงพยาบาลตรวจร่างกายพบว่าความดัน หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ แต่ชีพจรเร็วมาก หนึ่งร้อยสามสิบ ไม่มีไข้นะครับ ดูตรวจร่างกายแล้วก็ดูลิ้นแห้ง ผิวแห้งเหี่ยวย่น ดูลักษณะเหมือนคนขาดน้ำนะครับ แต่สติปัญญาอะไรยังปกติอยู่นะ สติสัมปชัญญะยังปกติ ตรวจปอด ตรวจหัวใจอะไรยังปกติอยู่นะครับ ท้องก็ไม่ปวดไม่อะไรกดก็ไม่เจ็บ เนื่องจากผู้ป่วยมีน้ำหนักลดแต่รับประทานได้ แล้วก็มาแบบขาดน้ำไปเลย ลิ้นแห้งปากแห้งคอแห้งอะไรพวกนี้ แล้วก็อาเจียนมาก แล้วก็รับประทานได้แต่น้ำหนักลดต้องนึกถึงโรคเบาหวานเลยนะครับ แต่ถ้าคลาสสิกก็ต้องปัสสาวะบ่อยหิวน้ำบ่อยด้วย แต่แค่นี้ไม่มี มีแต่ มีแต่ว่ารับประทานได้แต่ว่าน้ำหนักลดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นต้องนึกถึงเบาหวานก็เลยเจาะน้ำตาลก็ได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เลยนะครับ คนที่เป็นเบาหวานและอาเจียนมาก ต้องนึกถึงอะไรบ้าง ต้องนึกถึงเบาหวานมีความเป็นกรดในเลือดอะไรพวกนี้ ถ้าอาเจียนมาก เป็นเบาหวานและอาเจียนมาก ก็ได้เจาะเลือดดูเกลือแร่ในเลือด แล้วก็ดูคีโตนในเลือด ปรากฏว่าคีโตน positive แสดงว่าร่างกายเอาไขมันไปใช้เป็นพลังงานแล้ว คือใช้กลูโคสไม่ได้แล้ว ทำให้เลือดเป็นกรดมาก ถ้าคีโตนในเลือดคั่งนะครับ แล้วเคสนี้ อีกกรณีคือถ้าน้ำตาลสูงแล้วก็ซึมนะครับ แต่คนนี้ไม่ซึม น้ำตาลสูง แต่คนนู้นถ้าคนถ้าซึมแล้วก็น้ำตาลสูง เจ็ดแปดร้อย พวกนี้ต้องนึกถึงน้ำตาลสูงมากในกระแสเลือด อาจจะถึง แปดร้อย ถึง เก้าร้อย ถึง พัน เลย แล้วก็มีสารละลายในเลือดข้นมาก เขาเรียกว่า hyperosmolar นะครับ แล้วก็มีอาการของการขาดน้ำเหี่ยว เหี่ยว เนื้อตัวเหี่ยว แล้วก็ ผิวแห้ง เหี่ยวย่น แล้วก็ ขาดน้ำมาก แล้วก็มีความมีเลือดมีสารละลายในเลือดข้นมากทำให้ซึมได้ เพราะว่าสมองมันเหี่ยวขาดน้ำเยอะ นะครับ แต่เคสนี้ไม่ถึงขั้นนั้น เคสนี้เป็นแค่เบาหวานทำให้เกิดมีความเป็นกรดในเลือดสูง นะครับ เนื่องจากร่างกายขาดอินซูลินมาก ร่างกายเอาก็เลยเอาไขมันใต้ผิวหนังไปใช้เป็นพลังงานแทน ก็จะได้ผลิตผลออกมาเป็นคีโตนบอดี้ นะครับในร่างกาย ซึ่งทำให้เลือดเป็นกรด นะครับ ทีนี้ผู้ผู้ป่วยรายนี้ขาดน้ำมาก เราก็ให้น้ำเกลือ สองถึงสาม ลิตรเลย ในเวลา สามถึงสี่ ชั่วโมง หยดไปเรื่อยๆขณะเดียวกันแล้วก็ให้อินซูลินหยดไปด้วย นะครับ แล้วก็ปรับ ดูน้ำตาลในเลือด ทุกชั่วโมง นะครับ น้ำตาลก็ค่อยๆลดลงไป เรื่อยๆ แต่อย่าลดอย่าให้อินซูลินเร็วเกินไป เพราะน้ำตาลลดเร็วอาจจะมีปัญหาได้ ร่างกายปรับตัวไม่ได้ พอน้ำตาล ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง น้ำตาลก็จะถึงประมาณ ร้อย ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ก็เลยหยุดให้อินซูลินหยด แล้วก็ให้ฉีดอินซูลินใต้ผิวหนังแทน แล้วก็กล้ามเนื้อด้วย แล้วก็เจาะเลือดดูน้ำตาลทุกหกชั่วโมง ปรับอินซูลินตามระดับน้ำตาล พอเลือดเป็นกรดมากเราก็ให้ด่างเขาเรียกไบคาร์บอเนตเข้าไปด้วย เป็นฟอร์มฉีด ผู้ป่วยพอได้น้ำเกลือได้อินซูลิน แล้วก็ได้ด่างด้วยก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จนเกลือแร่กลับมาปกติ นะครับ น้ำตาลก็กลับมาปกติใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง นะครับ น้ำตาลก็ร้อยกว่าๆอาการคอแห้งปากแห้ง ผิวเหี่ยวย่นก็ดีขึ้น กลับมาปกติ นะครับ ผู้ป่วยก็สบายขึ้น ไม่อาเจียนละ รับประทานอาหารได้มากขึ้น นะครับ เคสนี้มีทางเดินปัสสาวะอักเสบด้วย มีไข้สูง ขณะนอนโรงพยาบาล นะครับ แล้วก็หนาวสั่น คือมีกรวยไตอักเสบด้วย แสดงว่าเคสนี้คงมีไข้มาก่อนแล้วมาจากบ้าน นะครับ แต่ผู้ป่วยบอกว่าไม่มีไข้ นะครับ เราก็เลยให้ยาฆ่าเชื้อไปด้วย ให้ไปได้ สามสี่ วันไข้ก็ลงดี นะครับ สี่ห้า วันก็ หก วันก็กลับบ้านได้ นะครับ ขณะเดียวกันก็มีไตวายเฉียบพลันด้วยในเคสนี้เนื่องจากว่าค่าไต ของเสียข้างมาก ของเสียข้างในเลือด ค่าไตขึ้น เนื่องจากกินไม่ได้อาเจียน ขาดน้ำมากอะไรพวกนี้ ทำให้เลือดไปเลี้ยงไตน้อยลง ปริมาตรเลือดลดลง ก็เกิดไตวายเฉียบพลันได้ พอได้น้ำเกลือก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ปัสสาวะก็เริ่มออกดี ค่าไตก็ลดลง นะครับช่วงแรกน้ำช่วงแรกปัสสาวะออกน้อยพอผ่านไปสักหกชั่วโมงปัสสาวะก็เริ่มออกดีขึ้นไตวายก็เริ่มฟื้นขึ้นมานะครับความเป็นกรดก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแม้ในคนเป็นเบาหวานนะครับเนื่องจากกินไม่ได้เลยพอได้น้ำเกลือ สองสาม วันค่าไตที่เป็นของเสียข้างมากก็ลดลงจนปกติได้นะครับความเป็นกรดก็ดีขึ้นเร็วถ้าแก้เร็วนะครับคือความเป็นกรดเกิดจากสองสาเหตุคือไตวายเฉียบพลันร่วมกับไอของเสียคั่ง ketone body อะไรพวกนั้นด้วยนะครับถ้าแก้ทั้งเบาหวานแล้วก็แก้ทั้งให้น้ำให้น้ำเกลือด้วยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแค่นี้เป็นตัวอย่างของผู้หญิงอายุเจ็ดสิบสองปีไม่เคยตรวจสุขภาพเลยนะครับถ้าตรวจก็น่าจะพบว่าเป็นเบาหวานแล้วเมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีที่แล้วเคสนี้ไม่เคยได้รับการรักษาและไม่เคยตรวจเลยมาครั้งแรกก็น้ำตาลสะสมได้ถึงสิบสี่เลยคนปกติน้อยกว่า ห้าจุดแปด นะครับนั้นน่าจะเป็นเบาหวานมาเป็นปีแล้วไม่ได้รับการรักษาเลยทำให้เสียโอกาสไปมากนะร่างกายก็จะเป็นร่างกายถ้าเป็นเบาหวานก็จะอวัยวะจะเสื่อมทุกแห่งมากกว่าคนปกติแม้นเสียโอกาสไปเลยแม้นควรจะตรวจร่างกายแม้นการ check up ตรวจร่างกายมันเป็นสิ่งจำเป็นยิ่งอายุมากต้องเช็คให้ถี่ขึ้นบ่อยขึ้นอย่างน้อยทุกหกเดือนหรือปีหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะครับโดยเฉพาะการคัดกรองโรคมะเร็งทั้งหลายอะไรพวกนี้ด้วยนะครับงั้นเคสนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่เคย check up มาโรงพยาบาลด้วยอาเจียนอย่างเดียวน้ำหนักลดแต่ว่ากินอาหารได้แต่น้ำหนักลดเอาลดเอาก็ต้องนึกถึงเบาหวานนี่แหละนะครับแล้วก็การที่เลือดเป็นกรดเนื่องจากว่าคนไข้ขาดอินซูลินร่างกายเอาไขมันใต้ผิวหนังมาใช้เป็นพลังงานแล้วก็เกิดเป็น ketone body ของเสียคั่งในเลือดทำให้เลือดเป็นกรดมากขึ้นสาเหตุที่ขาดอินซูลินเพราะว่าคนไข้ปกติอาจจะได้อินซูลินระดับหนึ่งแต่ว่าเนื่องจากเขาดื้ออินซูลินด้วยแต่ว่าพอติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะก็ยิ่ง need อินซูลินมากขึ้นแต่แต่แต่ตับอ่อนมันทำงานไม่ได้เต็มที่แล้วก็ทำให้เกิดภาวะขาดอินซูลินอย่างรุนแรงก็ทำให้เกิดร่างกายเอาไขมันใต้ผิวหนังไปใช้เป็นพลังงานแล้วก็เกิดความเป็นกรดมากขึ้นมี ketone body คลั่งนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีว่าคนไข้เบาหวานเนี่ย ถ้าเราไม่เคยรักษาหรือไม่เคยดูแลก็จะมาด้วยเรื่องสาเหตุแบบนี้ได้เลย ก็คืออยู่ๆก็อาเจียนมาก ไปเจาะน้ำตาลก็ขึ้นสูงแล้วมีเลือดเป็นกรดอะไรพวกนี้ หรือว่าบางคนอาจจะมีปวดท้องได้ นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า เรา ยิ่งอายุมากเราต้อง check up ร่างกายด้วยเสมอ นะครับ เพื่อ ระวังโรคแทรกซ้อนหรือว่าในอนาคตที่จะมีโรคซ่อนเร้น ตามมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเกิดเฉียบพลันแบบนี้กรณีนี้ได้ นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ